ตอนนั้นเราอยู่กระทรวงแรงงานเราก็ไปเปิดตลาดต่างประเทศในเรื่องของแรงงาน วันนี้เราอยู่กระทรวงพาณิชย์ เราก็ต้องไป ทำเรื่องการค้าการขาย ให้กับต่างประเทศ ได้สนใจสินค้าเรา
คนในพรรคทุกคนเนี่ย รักรักท่านรัฐมนตรีสุชาติเหมือนเป็นพี่ชาย <laughs> ก็เรียกกันพี่เฮง
เกือบหลับแต่กลับมาได้ แม้ครม.เศรษฐาหนึ่งไร้ชื่อสุชาติชมกลิ่น นั่งรัฐมนตรีในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ครั้งนี้เรียกได้ว่ามังกรรีเทิร์น จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอัปเกรดได้นั่งกระทรวงเกรดเอ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งวันนี้ฤกษ์งามยามดีเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง เพื่อความเป็นสิริมงคล อดีตติดภาพลักษณ์เสี่ยเฮ้งใจถึงพึ่งได้ คุ้มพี่น้องแรงงาน แต่ครั้งนี้เปลี่ยนหน้างานมาดูแลเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งนายสุชาติยืนยันไม่มีความกังวล ทำงานได้อย่างแน่นอน พร้อมจะเป็นตัวแทนเจรจาการค้า
มันสัมพันธ์กัน ตอนนั้นเราอยู่กระทรวงแรงงานเราก็ไปเปิดตลาดต่างประเทศในเรื่องของแรงงาน วันนี้เราอยู่กระทรวงพาณิชย์ เราก็ต้องไป ทำเรื่องการค้าการขาย ให้กับต่างประเทศ ได้สนใจสินค้าเรา แล้วก็เราต้องการต่อรองการตกลงกันเราก็ต้องไม่เสียเปรียบเขาอะไรเงี้ยในส่วนนี้ในสิ่งที่เราจำเป็นเรามีกรอบในการพูดคุย นะเราไม่ได้เจรจาโดยโดยเราคิดเองเออเองเรามีกรอบในการเจรจานะเราต้อง อยู่ในกรอบขอบเขตของการที่เราเจรจา เอาหลักความเป็นจริงเป็นหลัก แรงงานแข็งแรงแรงงานมีคุณภาพ เกษตร ค้าขายพรีเมียม เราเป็นพ่อค้า เราขายได้ มันก็ทำให้ประเทศชาติดีสามขานะฮะในส่วนที่สำคัญที่สุด ผมไม่เลย คือท่านท่านภูมิธรรมท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ผมกราบเรียนด้วยความเคารพจริงนะว่าผมเองสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า อะไรเงี้ยผมก็ได้ติดตามงานท่านมานานเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งนะตั้งแต่ท่าน ยังหนุ่มๆอยู่ครับตั้งวันเกือบยี่สิบปีแล้วนะใช่ไหมผมยังตอนนั้นผมอายุสามสิบต้นๆเองนะก็ก็ได้ศึกษาท่านเพราะเราชอบการเมืองตั้งแต่เด็ก แล้วเราก็ดูการทำงานสไตล์การทำงานของท่าน ท่านเป็นคน ชัดเจนแล้วก็ท่านเป็นคนที่จริงจัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านทำให้ประเทศชาติประชาชน แล้วท่านก็กำชับนโยบายผมว่าทำยังไงก็ได้เรื่องปากท้องประชาชนสำคัญที่สุด นี่คือหลักของท่านนะฮะ
ท่ามกลางกระแสสั่นคลอนของพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ประธานยุทธศาสตร์พรรค ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค แต่เพื่อตอกย้ำความเหนียวแน่นภายในพรรคไร้ความขัดแย้งชิงตำแหน่ง นายเอกนัฏ เลขาธิการของพรรคได้นำนางพิมพัทรา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และกลุ่มสส แกนนำของพรรค ร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจ เชื่อมือทำงานของนายสุชาติ ส่วนคนอื่นจะพอใจหรือไม่ ขออย่าคิดมากทุกวันนี้ทำงานเพื่อประเทศชาติ
อย่าอย่าไปคิดมากเลยครับคือ การบริหารพรรคการเมืองเนี่ยหรือการ เสนอชื่อคนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีผมว่าต้องดูที่ความสามารถความเหมาะสมนะครับดูที่ประสบการณ์ดูว่าใครที่จะสามารถทำประโยชน์ให้กับกระทรวงให้กับรัฐบาลให้กับประเทศได้นะฮะเราไม่ได้มาบริหารความพึงพอใจของคนในพรรคแต่ผมเชื่อว่า แต่สำหรับกรณีท่านสุชาติเนี่ยนะฮะพอมีข่าวว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีและตอนนี้เป็นรัฐมนตรีก็เห็นว่ามีสสจำนวนมากเกือบทั้งพรรคเนี่ยมาแสดงความยินดีเพราะว่าในพรรคก็ คนรักท่านเป็นจำนวนมากนะครับท่านเป็น นักเลงใจใหญ่นะฮะแล้วก็ในคนในพรรคทุกคนเนี่ย รักรักท่านรัฐมนตรีสุชาติเหมือนเป็นพี่ชาย <laughs> ว่าเรียกกันพี่เฮง
ภายในพรรคก็คือยัง รักกลมเกลียวกัน
ขอล้านเปอร์เซ็นต์ครับ